บันทึกรายการ Payroll นะคะ บันทึกรายการเงินเพิ่มเงินหัก สร้างรายการเงินเดือน คำนวณประกันสังคมและภาษีของเดือนกุมภาเราจะทำที่รายการแรกก่อนนะคะ ไปที่เงินเพิ่ม แล้วกด Enter ค่ะ เปลี่ยนเดือนนะคะ เป็น 010258 ถึง 280258 เรากด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ รหัสพนักงานก็คือแรกคือ 02 แล้วกด Enter คือนายดีจริงแน่นอน วันที่นะคะก็คือ 280258 ประเภทเงินเพิ่มใส่จุดแล้วกด Enter เลือก ATT เบี้ยขยัน จำนวน 10,000 บาท แล้วเรากด F10 เพื่อบันทึกนะคะ คนที่ 2 คือรหัส 03 ชื่อนางสาวงามจริงดีพร้อม วันที่ 280258 นะคะ ประเภทเงินเพิ่มใส่จุดแล้วกด Enter เลือก ATT เบี้ยขยัน แล้วกดเลือกค่ะ จำนวนเงิน 1,000 บาท แล้วกดบันทึกค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้ว 2 คน เรากด Escape เพื่อออก ก็จะขึ้น 2 คนนะคะ แล้วเรากด Escape เราจะบันทึกรายการเงินหักค่ะ ดับเบิลคลิก วันที่นะคะ 010258 ถึง 280258 กดโอเค แล้วเรากดเพิ่มนะคะ รหัสก็คือ 02 นายดีจริงแน่นอน วันที่ 280258 ประเภทเงินหักใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ แล้วก็ ABS ขาดงาน กดเลือก จำนวนเงิน 500 แล้วกด F10 เพื่อบันทึก มีรายการเดียวนะคะ เรากด Escape เพื่อออกค่ะ ก็จะขึ้น 1 รายการ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการสร้างเงินเดือนต่อนะคะ เกิดเลือกที่มาที่หน้าจอ Formula ที่เป็นไอคอนต่างๆ เราเลือกสร้างรายการเงินเดือนนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ จะขึ้นหน้าต่างสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติในแต่ละเดือน เดือนปีตรงนี้นะคะ เราเปลี่ยนเป็น 02/2558 อัตราที่ใช้ ขอโทษค่ะ แล้วเรากด Enter กดโอเค กำลังสร้างรายการเงินเดือนอยู่นะคะ สร้างรายการอัตโนมัติเสร็จแล้ว 3 รายการ กดโอเค แล้วเราก็กด Cancel เพื่อออกค่ะ เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาคำนวณประกันสังคม แล้วก็คำนวณภาษีต่อค่ะ เราจะคำนวณภาษีนะคะ ไปที่คำนวณภาษีแล้วก็กดดับเบิลคลิก เราต้องการคำนวณภาษีในเดือน 02/2558 นะคะ เลือกอัตราภาษีที่ใช้ เลือกแบบเก่า แบบใหม่ค่ะ ขอโทษ แล้วเราก็กดโอเคนะคะ กรุณารอสักครู่ คำนวณภาษีเสร็จแล้ว เราก็กดโอเคค่ะ แล้วกด cancel เพื่อออก หลังจากนั้นเรามาตรวจดูนะคะ เราก็ไปที่เมนูหลักด้านซ้ายมือ เลือกเงินเดือนนะคะ แล้วมาดูที่ด้านขวามือ บันทึกรายการเงินเดือน OT กาลารายการแรกเลยเนี่ยค่ะ เราก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปดู เดือนปีนะคะ คือ 02/2558 แล้วเรากดโอเคค่ะ ก็จะมี 3 รายการนะคะ ลองเข้าไปดูที่ของสุขใจเก่งมากนะคะ เรากดแก้ไขเข้าไปดู ก็จะมีภาษีหักหน้าที่จ่าย 2929.25 นะคะ ประกันสังคม 750 เงินเดือน 50,000 บาท แล้วก็กด Escape เพื่อออก เรามาคำนวณภาษีกันนะคะ ไปที่เมนูหลัก เงินเดือน ไปที่ตรงประมวลผลนะคะ แล้วเลือกรายงานการตรวจสอบคำนวณภาษีหักหน้าที่จ่าย เราก็จะเปลี่ยนเดือนนะคะ เป็น 02/558 อัตราภาษีที่ใช้เนี่ยเป็นแบบใหม่ แล้วก็กดโอเคค่ะ ก็จะขึ้นให้ปริ้นออกทางจอภาพนะคะ เรากดปริ้นก็จะเป็นการตรวจสอบการคำนวณภาษีนะคะ แล้วเราก็กด F9 นะคะ เพื่อบันทึก